สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเชื่อมต่อ iPad นะคะเข้ากับคอมพิวเตอร์ PC ของเรานะคะเพื่อ ต่อออกโปรเจคเตอร์นะคะเพื่อใช้ในการสอนนะคะ โดยเชื่อมต่อแบบไร้สายนะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะเพียงแค่เราเข้าไป ดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันที่ชื่อ ApowerMirror นะคะตัวนี้นะคะ โดยนะคะไปที่ Google นะคะไปที่ Google นะคะพิมพ์ว่า ApowerMirror นะคะก็จะปรากฏ ลิงก์ตัวแรกตัวนี้เลยนะคะเข้าไปนะคะคลิกเข้าไป แล้วก็ ทำการดาวน์โหลดนะคะแต่ในที่นี้เราจะไม่ได้ดาวน์โหลดให้ดูนะคะเพราะว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆถ้าจะเชื่อมต่อก็ดาวน์โหลดมานะคะแล้วก็ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ApowerMirror ตัวนี้นะคะ ในการเชื่อมต่อนะคะย้ำเลยว่าเราจะต้อง ใช้ Wi-Fi วงเดียวกันนะคะก็คือที่ PC เรา ใช้ อินเทอร์เน็ตตัวไหนนะคะที่ iPad เราก็จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตตัวเดียวกันนะคะก็ไปที่การตั้งค่านะคะ ไปที่ Wi-Fi นะคะเราก็เชื่อมต่อก็คือให้มันเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกันนะคะจากนั้นเราก็จะมา เชื่อมต่อนะคะ อันนี้ที่ PC เราเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะที่ iPad เราก็มา ลากลงมาตรงนี้นะคะเลือกการสะท้อน ภาพหน้าจอนะคะแล้วเราก็เลือกปุ๊บ สักครู่นะคะ ที่หน้าจอเรามันก็จะปรากฏแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้ เราก็สามารถต่อออกโปรเจคเตอร์เพื่อใช้ในการเรียนการสอนได้ถ้ามันเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ มันก็จะ หมุนให้เราอัตโนมัติเลยนะแบบนี้นะนี่เรา อย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะไปปรากฏที่จอเลยไม่ต้องใช้สายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคค่ะ